สวัสดีค่ะ พบกับ Mini Money อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง paypal ประเทศไทยกันนะคะ เนื่องจากว่ามีประเด็นข่าวร้อนข่าวฮอตตอนนี้เลยนะ เกี่ยวกับการเก็บภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับแอดนะคะ พอไปอ่านเงื่อนไขหลายๆอย่างแล้วการเก็บภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆนะคะ เก็บจากค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่ได้เก็บจากยอดเงินที่เราได้รับหรือการถอนเนาะ แต่ตอนนี้ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าใครที่มีบัญชีส่วนตัวรวมถึงแอดด้วยนะคะ ที่ไม่ใช่บัญชีธุรกิจเนี่ย หลังจากที่มีนโยบายใหม่เข้ามา มันน่ะจะไม่มีการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารอีกต่อไป ดังนั้นการที่พวกเราไม่ใช่บัญชีธุรกิจนะคะ เราจะต้องถอนเงินออกมาก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มให้เราถอนเงินหรืออะไรอีกแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ใช่บัญชีธุรกิจ สรุปก็คือตอนนี้ paypal เนี่ยกำลังจะเป็น paypal ที่เป็นธุรกิจเต็มตัวนะคะ ก็จะไม่มีการแบบบัญชีผู้ใช้ถึงจะมีให้สมัครแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ถอนเงินไม่ได้ พักเงินในนั้นไม่ได้ แล้วก็แบบโอนเงินให้เพื่อนให้ญาติอะไรเงี้ยไม่ได้ ง่ายๆคือถ้าไม่ใช่บัญชีธุรกิจเราจะทำอะไรใน paypal ไม่ได้เลยนะคะ แล้วการจดบัญชีธุรกิจถามว่าอย่างพวกเราอย่างเงี้ยที่เป็นหาเงินเล็กๆน้อยๆจากการเล่นเกมจากนู่นจากนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยเป็นธุรกิจได้ไหม การจดบัญชีธุรกิจใน paypal นะคะ ก็จะเหมือนกับการจดบัญชีธุรกิจในประเทศไทยเลย คือเราอ่ะจดในประเทศไทยก่อน แล้วเราก็เอาข้อมูลต่างๆที่เราจดเนี่ย เลขภาษีนู่นนี่นั่นเนี่ย มาใส่ใน paypal นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่ธุรกิจอ่ะ เราจะไปจดทะเบียนพาณิชย์กับประเทศไทยอย่างเงี้ย กับสำนักงานเขตอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาเลขอ่ะมาใส่ให้ paypal อย่างเงี้ย เราไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือประเด็นหลักสำหรับใครที่หาเงินกับ paypal นะคะ ตอนนี้ยังหาได้อยู่ แต่ว่าไม่นานเนาะมันก็จะถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์แล้วล่ะ อีกแค่ สองสาม เดือนนะคะ ก็ต้องรีบถอนเงินออกมาให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไม่สามารถใช้ paypal ได้ต่อไปแล้ว แต่เห็นว่า มันเขียนนโยบายนะคะ ตอนนี้มันเขียนที่แอดอ่านเนี่ยสับสนนิดนึงตรงที่มันบอกว่าไม่สามารถโอนเงินระหว่างประเทศให้เพื่อนหรือครอบครัวหรือญาติอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมก็คือบัญชีส่วนตัวต่อบัญชีส่วนตัวเนี่ยมันบอกไม่สามารถโอนได้ แล้วก็ไม่สามารถพักเงินหรือถอนเข้าบัญชีธนาคารได้อ่ะอันนี้มันบอกว่าไม่สามารถพักเงินได้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าเราสามารถใช้แบบซื้อของเครดิตได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แอดก็เลยไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วมันใช้ได้หรือไม่ได้ แต่พอแอดไปศึกษาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้เลย ถ้าเราจะแบบใช้ซื้อขายนู่นนี่นั่นเนี่ย เราก็ต้องจดเป็นบัญชีธุรกิจอยู่ดีนะคะ สรุป เราต้องเลิกใช้ paypal กันแล้วนะคะ ก็ถอนเงินออกมาภายในวันที่ ยี่สิบแปด แต่สำหรับใครที่มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆหรือเป็นบัญชีธุรกิจหรือมีเลขทะเบียนพาณิชย์แล้วเราจะอัปเกรดเป็นบัญชีธุรกิจเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนแอดเองเนี่ยไม่มีนะคะ แอดก็คงต้องเลิกใช้ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะไม่นำเสนอเว็บหรือว่าแอปหรือว่าอะไรที่จะต้องถอนเงินเข้า paypal อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นประเด็นร้อนเลยเนาะสำหรับช่วงนี้ใครที่กังวลเกี่ยวกับภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบัญชีธุรกิจภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหักจากค่าธรรมเนียมสมมุติว่าคุณเสียค่าธรรมเนียมร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเสียเพิ่มอีกเจ็ดบาทแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าคุณโอนเงินมาหมื่นนึงแล้วคุณจะต้องเสียเจ็ดสิบ แปดสิบอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ มันหักจากค่าธรรมเนียมนะคะ เท่าที่แอดไปอ่านมาเงื่อนไขของมันเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่ได้เยอะอะไร เพราะว่ามันหักแค่ค่าจากค่าธรรมเนียมแค่นั้นเอง ไม่ได้หักจากยอดใหญ่ๆเนาะ แต่ที่ต้องกังวลก็คืออย่างแบบสายฟรีแลนซ์สายแบบอย่างพวกเราอะที่ค่อยๆเก็บเงินไปนะคะ ก็จะคงต้องเลิกใช้ paypal แล้วเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอ่านรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวแอดแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เป็นรายละเอียดที่ paypal แจ้งไว้ตอนนี้เนาะ ถึงจะบอกว่ากำลังจะเปิดให้บริการในประเทศไทยอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร paypal นะคะ ไม่ต้องสมัครนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่บัญชีธุรกิจนะคะ วันนี้แอดไปก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ